สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคน มาวันนี้ตำขนมจีนน้ำปลาร้าเนาะจ้ะนัวๆเด้อค่ะเด้อมา วันนี้วันที่เท่าไหร่วันอังคารเนาะค่ะ วันที่ 3เนาะค่ะ นี่จ้ะน้ำปลาร้านัวๆเด้อค่ะเด้อมานี่ แต่แข้งมากกว่านี้บ่ได้ <laughs> ย่านเฮียว่าซั่น <laughs> มันเฮียทิ่มซ้ายว่าติมาเด้อจ้ะเด้อนี่ก็แกมผักโขมเนาะค่ะผักโขมจีนแล้วก็ บรอกโคลีเนาะค่ะ นี่ค่ะผักโขมบรอกโคลีมีผักขะแยงใบชะพูกับอะไรเอามานะคะมันเต็มจานแล้วเนาะค่ะมาจาก จวดจาดสวดสวดน้ำกันเด้อเพื่อนๆพี่น้อง FC เก่าใหม่ทุกคนจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจ มา ยาวไปหรือเปล่าคลิปนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตัดไปไหม ถ้านั้นก็ยาวๆสัก10 นาที <laughs> ยาวสั้น มาเด้อค่ะเด้อ อือหือน้ำลายใส <laughs> ไปได้น้ำปลาร้า แซ่บไหม เราก็ไปได้ อำยาขนมจีนมา ไปซื้อแถวเป็นพี่สาวครบแล้ว บาที่นี่ลืมจ้ะ เมื่อวานนี้ไปจนค่ำเนาะค่ะไปจนบ่าย4 โมง5 โมงไปหาพี่สาว จนค่ำไปซื้อของมาจนค่ำโป๊กเนาะค่ะไปทำกินจนค่ำ4 ทุ่ม5 ทุ่มถึงได้กลับมาถึงบ้าน ลืมอัน เครื่องผัดกะเพรากับอันขยาขนมจีนแต่ไม่เป็นไรดอกเดี๋ยวพี่สาวก็จะแวะมาหาก่อนกลับไทยเนาะ แซ่บ เห็นบ่เนาะเพื่อนๆ เปียกมะนาวนี่มาด่าหนามากเลยจ้ะ บ่ค่อยมีน้ำถ้าเปียกหนานี่บ่ค่อยมีน้ำ ขอใช้มือ5 นิ้วเลยนะ โซยลงไป ตำซั่วขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆเผ็ดๆแซ่บแก้มผักขม วันนี้มันเป็นวันหยุดของ ประเทศนี้เนาะค่ะ วันแรงงานนะคะ คล้ายๆกับวันบ้านเราวันแรงงานแห่งชาติ ขนมจีนอันนี้มันเส้นใหญ่ เราทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ตำก็ได้ นัวๆ ซื้อมาสองปุก น้ำปลาร้าแซ่บไหม แซ่บ ต้มใส่แบบนัวๆ จ้ะ ต้มให้สุกแล้วก็เอามาใส่ เขียนคิ้วนิดนึง ทาปากน้อยๆ หน้าสดๆ จ้ะ นี่ค่ะ ผักขมที่ว่า เห็นบ่คะ มันจะออกแดงๆ ใครอยู่ยุโรปจะรู้จ้ะ ไปซื้อในร้านคนจีน ร้านเวียดนาม ร้านอะไรก็ช่าง เดินเข้าไปเลยจ้ะเนี่ย มันจะเป็นออกสีแดงๆ เดี๋ยวจะต้องไปซื้อหามากินอีกจ้ะ เอามาต้ม ล้างให้ดีแล้วก็มาต้มน้ำสีแดง สีชมพูค่ะ ว่าจะดื่มกินมันดีจ้ะ ผักกะแยงก็มี กำลังแช่น้ำอันด่างทับทิมอยู่ ยังบ่กล้าเอากิน แซ่บ ตำซั่วน้ำปลาร้า ตำซั่วขนมจีนน้ำปลาร้า โอ้ สุดยอด สำหรับคนมักเส้นเนาะค่ะ กินยามใดก็บ่แซ่บเนาะ มาเด้อเพื่อนแมวพี่น้องแม่น้องไอดา สาวอุบล คนมักเส้น <laughs> มาจ้ะ แซ่บๆ ทุกคนเด้อจ้ะ FC ค่อยๆ กินไม่ใช่หรอก ย่านมันดีด ย่านเส้นดีดตา พักวิดีโอ เอาเส้นมาใส่ เผ็ด พริก 11 เม็ด แซ่บอีหลี ใส่แครอท ใส่แตง ตำซั่วขนมจีน มะนาวเปลือกหนา ว่าจะเคี้ยว เคี้ยวบ่ไหว ฟันเหงือกบ่ดี สูตรขนมจีนด้วยกัน สวบ สวบไปเลย เผ็ดเด้ แต่ทนเอา ฝนตกพี่น้องเอ้ย ว้า ทนสุดๆ เผ็ด บางคนถ้ากินเผ็ดไม่ได้นะ ไม่ไหว ไปไม่รอด พริกจินดา 11 เม็ด งวดนี้ตำใส่น้ำตาลด้วย เพราะว่าซิมดูมันเผ็ดคัก สุดยอดแซ่บนัว ลองจ้ะลอง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกความคอมเมนต์ทุกกดไลค์ทุกแชร์แซ่บๆแชร์ไปจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆ FC จะได้ทำกินเนาะค่ะแซ่บแชร์ไปสำหรับคนที่หาเมนูบ่เจอเมนูเนี่ยสุดยอดตำซั่วขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆจัดเลยเพื่อนๆบอกคำเดียวว่าแซ่บเอาอย่างอื่นบ่แลกก็บ่ยอมละบัดนี้ <laughs> กินพิซซ่ากินอย่างอื่น มันบ่แซ่บคืออาหารอีสานเฮาเนาะผู้ใดว่าบ่ผู้ใดว่าแซ่บบ่แซ่บก็พิมพ์มาคอมเมนต์นะจ๊ะเด้ออีกคำหนึ่งก็ไปละเพราะว่าข่อยทนเด้นี่ ทนอีหลี มันเผ็ดคัก ออกหูแซ่บต่อหลังบ้านนะคะในชอบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะ